นี่คุณทำอะไรของคุณอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง นี่ผมเพิ่งเลิกกับคุณไปไม่กี่เดือน นี่คุณจะแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นแล้วเหรอ
เหมย คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
นี่คุณต้องการอะไร
เดี๋ยวฉันขอคุยกับเขาหน่อย พี่ไปซื้อน้ำให้ฉันหน่อยค่ะ
แต่ว่า
นี่มันดีกว่าผมตรงไหนล่ะ คุณถึงได้ลดตัวมาแต่งงานกับมันเนี่ย
ก็เพราะว่าฉันอยู่กับเขา แล้วฉันรู้สึกดีกว่าอยู่กับคุณไง
นี่ทำไมช้าจังเลยเนี่ย
คุณ ฉันเห็นดอกไม้ลดราคา คุณไปซื้อให้ฉันหน่อยสิ
ซื้อบ้าบออะไร สิ้นเปลืองเปล่าๆนี่ผมยังมีนัดกินข้าวกับเพื่อนนะ รีบไป
คุณ แต่ว่าวันนี้ เป็นวันครบรอบของเรานะ อ้าว ฉันให้พี่ไปรับพัสดุ ทำไมซื้อดอกไม้มาด้วยล่ะ
ก็พี่เห็นที่ร้านดอกไม้ ดอกไม้มันสวยดี ก็เลยซื้อมาให้เหมยน่ะ
แต่ว่า วันนี้มันไม่ใช่วันสำคัญอะไรเลยนะ
สำหรับพี่แล้ว ทุกวันที่อยู่กับเหมย มันเป็นวันที่พิเศษเสมอ
ขอบคุณค่ะ
มันก็แค่ซื้อดอกไม้ให้คุณช่อเดียวเนี่ยนะ ผมก็ทำได้ ผมซื้อให้คุณเป็นร้อยช่อไปเลย
มันไม่ใช่แค่เรื่องดอกไม้นะสิ
เข้าไป ตีดิ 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 โอ้ย เข้าไป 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 ตี ตี
แม่คะ ปกติพี่เชนไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ
ตี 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 ตี
พี่เชน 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 เดี๋ยวค่อยเล่นได้ไหม
อะไรของคุณเนี่ย ผมตีป้อมยังไม่เห็นเลยไง เข้าไป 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 เออ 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 เข้า
ที่รัก คุณช่วยผมเลือกหน่อยสิ ดูซิว่าผมใส่ตัวไหนดี ตัวนี้หรือว่าสองตัวนี้
พ่อกับแม่ฉันอะเป็นคนง่ายๆสบายๆ คุณไม่ต้องตื่นเต้นหรอก
ไม่ได้สิ ผมจะไปเจอว่าที่พ่อตาแม่ยายทั้งที ผมก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีที่สุดสิ เออผมซื้อของฝากแล้วก็อาหารเสริมที่จะไปให้พ่อกับแม่คุณแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะงั้นตัวไหนดี
คุณใส่อะไรก็ดูดีหมดแหละค่ะ
งั้นผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ค่ะ
คุณหมายถึงให้ความสนใจกับพ่อแม่คุณ ผมก็ทำได้ แต่คุณต้องบอกผมก่อน
มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ
แม่ครับ เราจะไปจ่ายค่าสินสอดเขาทำไมล่ะแม่ การ์ดเชิญอ่ะเราก็แจกไปหมดแล้วแม่ เขาอ่ะไม่มีทางยกเลิกงานแต่งเราหรอกแม่
ไหม นี่เป็นเงินสินสอดที่แม่คุณขอนะ
พี่ แต่แม่ฉันขอเยอะมากเลยนะ
คุณลองมองในมุมกลับกันดูสิ ถ้าเรามีลูกสาว เราก็อยากให้ลูกสาวของเราแต่งงานกับผู้ชายที่สามารถพึ่งพาได้ ไม่ใช่แต่งงานกับผู้ชายที่ให้สัญญาแค่ลมปากอย่างเดียว นี่มันเป็นวิธีการแสดงความรักที่ผมมีต่อคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
นี่พูดมาเยอะขนาดนี้ สุดท้ายแล้วก็เป็นเพื่อเรื่องเงินเหรอ คุณเป็นผู้หญิงหน้าเงินไง
ฉันพูดมาเยอะขนาดนี้แล้ว คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ คนอย่างคุณอ่ะ มันก็สมควรแล้วที่ไม่มีใครเอา
คุณโอเคนะ
ไปกันนะคะ